สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Excel for Excellence ในตอนที่ชื่อว่าลงข้อมูลและวิเคราะห์แบบสอบถามนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะกล่าวถึงการดำเนินการกับข้อมูลหลังจากที่ได้รับการตอบกลับแบบสอบถามมาแล้ว จะมีวิธีการสรุปผลแล้วก็นำเสนอข้อมูลให้ออกมาเป็นแผนภาพหรือว่าแผนภูมิแท่งแบบนี้ได้อย่างไรค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบสอบถาม เป็นตัวอย่างแบบสอบถามที่ได้มาจากเว็บไซต์นะคะของกระทรวงการคลังนะคะ เป็นการสอบถามความพึงพอใจของผู้รับบริการ ขอบคุณกระทรวงการคลังด้วยนะคะ ที่ มีตัวอย่างให้เอามาได้ศึกษากันนะคะ แบบสอบถามนี้ก็จะแบ่งเป็นส่วนต้นก็คือเป็นส่วนของข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ซึ่งข้อมูลส่วนต้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นข้อมูลประเภทข้อมูลเชิงคุณภาพ หมายความว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้เป็นตัวเลข เราจะเห็นได้ว่าตัวเลือกคำตอบ ของแต่ละอันเนี่ยเป็นตัวอักษรหมดเลย ไม่ได้เป็นตัวเลข เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เป็นข้อมูลที่บอกลักษณะของผู้ตอบแบบสอบถาม ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง เป็นประชาชนหรือเป็นพนักงานบริษัท หรือเป็นข้าราชการในสังกัดกระทรวงการคลัง หรืออยู่นอกสังกัดกระทรวงการคลังแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะขอนำข้อมูล2ส่วน มา ลองวิเคราะห์กันดูก็คือข้อมูลในส่วนของสถานภาพกับข้อมูล ด้านเพศนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเปิด Excel ขึ้นมาเลย วิธีการลงข้อมูลนะคะ หลังจากได้รับแบบสอบถามกลับมาแล้ว เปิด Excel ขึ้นมา ก็พิมพ์ ว่า ข้อมูลที่เราต้องการจะวิเคราะห์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มี 1 เป็นข้อมูลสถานภาพกับ 2 คือเพศ โอเค เมื่อเราพิมพ์สถานภาพกับเพศมาแล้ว เราก็พิมพ์เลยว่าตัวเลือกของหัวข้อนี้มีทั้งหมดกี่ตัวเลือกอะไรบ้าง มีทั้งหมด 5 ตัวเลือก เราก็พิมพ์ไป มีประชาชน มีบริษัท มีข้าราชการ ตัวเลือกหัวข้อเพศมีทั้งหมด 2 ตัวเลือก คือมีเพศชายกับเพศหญิง เราก็พิมพ์หัวข้อไป หลังจากนั้นเราจะสร้างโค้ดขึ้นมา ซึ่งโค้ดเหล่านี้จะเป็นโค้ดที่นำมาลง ข้อมูล ในส่วนด้านขวามือนั่นเอง เช่น ถ้าแบบสอบถามที่เราได้รับการตอบกลับ ใบที่ 1 เขาบอกว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทและเป็นเพศหญิง เวลาเรามาลงข้อมูล สถานภาพพนักงานบริษัทคือหมายเลข 2 เป็นพนักงานบริษัทแล้วก็ใส่หมายเลข 2โอเค เราก็ใส่หมายเลข 2 ลงไป เพศหญิงก็หมายเลข 2 ก็ใส่ลงไป เป็นแบบสอบถามใบที่เท่าไหร่ เป็นแบบสอบถามใบที่ 1 เพราะฉะนั้นอันนี้คือโค้ดที่เราสร้างขึ้นและถูกนำมาลง อันนี้คือทำไมเราถึงต้องสร้างโค้ดด้วย จริงๆไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้ จะใช้ drop down list ก็ได้ แต่ ขอนำเสนอวิธีที่ง่ายๆก่อน แล้วถ้าเกิดว่าสนใจการใช้ drop down list เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง โอเค เราก็ใส่ข้อมูลลงไปหลังจากได้รับแบบสอบถามตอบกลับมา แบบสอบถามใบที่ 2 ล่ะก็ใส่แบบสอบถามหมายเลข 2 ถ้าเขาตอบกลับมาว่าเป็นประชาชนเพศชาย แล้วก็ใส่หมายเลข 1 หมายเลข 1 ถูกไหมหมายเลข 1 กับหมายเลข 1 ตรงนี้ ถัดไปแบบสอบถามใบที่ 3 ล่ะ ถ้าเป็นข้าราชการนอกสังกัด เราก็ใส่หมายเลข 3 เป็นเพศชาย เราก็ใส่หมายเลข 1 แบบนี้ทำไปเรื่อยๆ จนครบแบบสอบถามทั้งหมดที่เราได้รับการตอบกลับมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วแบบสอบถามเวลาเราส่งไปเราจะส่งไปเยอะมากเลยถูกไหมเราสอบถามกับกลุ่มคนหลายๆคน ทีนี้เราจะมานั่งพิมพ์เลข 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเสียเวลา เราสามารถทำให้เครื่องเนี่ยมัน generate ตัวเลขพวกนี้อัตโนมัติ วิธีการก็คือเราลากเมาส์คลุมเลข 1 เลข 2 เอาไว้ กดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้ หลังจากนั้นลากมือลงมาแล้วค่อยปล่อยเมาส์ ก็จะได้ว่ามันคลุมพื้นที่เลข 1 กับเลข 2 หลังจากนั้นให้เอาเมาส์มาไว้มุมขวาล่าง กดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้เหมือนเดิมแล้วลากลงมา จนได้จำนวนแบบสอบถามตามที่เราต้องการ อันนี้ให้เป็น 15 แบบสอบถามละกันแล้วที่เหลือก็ทำไม ใส่ข้อมูลลงไปเรื่อยๆเลย เราก็พิมพ์ไปเรื่อยๆ ถ้าเขาตอบประชาชนเราก็ใส่เลข 1 ตอบบริษัทเราก็ใส่เลข 2 แบบนี้ อันนี้จะให้เครื่องมัน generate ข้อมูลให้เราจะได้ไม่เสียเวลา โอเค เมื่อเราใส่ข้อมูลครบหมดแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไป คือเราจะนับจำนวนว่าผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ย มีคนที่เป็นประชาชนกี่คน เป็นพนักงานบริษัทกี่คน วิธีการนับจำนวนเราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า countif ทุกครั้งที่เราใช้ฟังก์ชันเราจะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเสมอ เป็นการบอก Excel ว่า อันเนี้ยเป็นสูตรแล้วนะ เป็นฟังก์ชันแล้วนะ ให้คุณคำนวณนะ ให้เครื่องมันคำนวณนะ ถ้าเราจะใส่จำนวนประชาชนลงไปในช่อง C2 เราก็มาคลิกที่ C2 พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วพิมพ์คำว่า countif พอพิมพ์คำว่าแค่ count เนี่ย มันจะขึ้นฟังก์ชันขึ้นมาเต็มเลย เราอาจจะไม่ต้องพิมพ์ครบว่า countif เลยก็ได้ อาจจะพิมพ์แค่ count แล้วก็มา double click ที่ countif แทน double click ปุ๊บ เครื่องจะถาม range หรือว่าพื้นที่ที่ต้องการให้มันมองหา ต้องการให้มันมองหาพื้นที่ส่วนไหน เราต้องการให้มันมองหาพื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่ J2 จนถึง J16 ว่ามีหมายเลข 2 กี่ตัว เอ้ย ว่ามีหมายเลข 1 กี่ตัว ก็คือมีประชาชนกี่คนนั่นเอง เราก็คลิก แล้วก็ลากเมาส์ คลิกลากเมาส์ลงมา ให้ครอบคลุมพื้นที่ แล้วกด F4 เพื่อที่จะล็อกพื้นที่เอาไว้ หลังจากนั้นให้กด comma แล้วก็อะไรล่ะที่เราต้องการให้เครื่องมองหา เห็นไหมเครื่องถามหา criteria ละ อะไรล่ะที่ต้องการให้เครื่องมองหา ต้องการให้มองหาหมายเลข1ต้องการให้นับให้ count หมายเลข1ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวในนี้ เราก็กดที่ A2 เห็นไหมตรงนี้ก็จะขึ้น A2 ซึ่งมันจะดึงค่าของ A2 มา เพราะฉะนั้น criteria หรือว่าสิ่งที่ต้องการให้เครื่องมองหาเนี่ย คือให้มองหาค่าที่อยู่ใน A2 คือให้มองหาหมายเลข1นั่นเอง แล้วกด enter เครื่องก็จะทำการมองหาให้ทันทีว่า ก็จะทำการนับเขาให้ทันทีว่ามีหมายเลข1กี่ตัวในนี้ เพราะฉะนั้นถัดไปเราก็จะนับหมายเลข2 หมายเลข3 หมายเลข4 หมายเลข5 ไปเรื่อยๆ วิธีการทำก็คือให้เอาเมาส์มาวางไว้ตรงที่มุมขวาล่างของเซลล์ C2 แล้วดับเบิลคลิก เครื่องจะนับให้หมดเลย ว่ามีเลข 4 กี่เลข อันนี้ไม่มีเลข 4 เลย เพราะฉะนั้นก็นับได้ 0 เมื่อกี้จำได้ไหมที่เรากด F4 ไป เรากด F4 เพื่ออะไร เพื่อที่ต้องการล็อกพื้นที่ในการค้นหา เห็นไหม อันนี้มันก็ล็อกพื้นที่ในการค้นหาอยู่แค่ J2 ถึง J15 เหมือนเดิมกับตอนแรกเป็นพื้นที่เดียวกัน อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องกด F4 ด้วย เพื่อล็อกพื้นที่ในการค้นหาให้อยู่ในตำแหน่งเดิม ให้อยู่ในพื้นที่เดิม ส่วนที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคือส่วนของสีแดงตรงนี้ เปลี่ยนแปลงไปตามช่องหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5นั่นเอง อันนี้ A4 ก็คือช่อง A4 คือหมายเลข3ให้ count ว่ามีหมายเลข3กี่ตัวในพื้นที่เดิมคือพื้นที่ตรงนี้ โอเค เข้าใจนะว่าการใช้ฟังก์ชัน countif ก็คือเป็นการสั่งให้เครื่องนับจำนวนข้อมูลที่ปรากฏในพื้นที่หนึ่งๆทีนี้เราจะเห็นได้ว่าเวลาเราเลือกพื้นที่เนี่ยมันเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ เห็นไหมมันจะเป็น J2 J16 อะไรอย่างนี้ทำยังไงให้มันเป็นภาษามนุษย์ ที่เมื่อคนอื่นมาอ่านหรือว่าเราดูเองเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นข้อมูลอะไร วิธีการก็คือเราจะตั้งชื่อให้กับกลุ่มเซลล์ที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ การตั้งชื่อกลุ่มเซลล์นั้นทำได้โดย ลากมา select พื้นที่ก็คือลากให้ครอบคลุมพื้นที่นั้นๆ เมื่อครอบคลุมแล้วให้เอาเมาส์มาที่ name box แล้วพิมพ์ชื่อที่เราต้องการลงไป ในที่นี้ก็พิมพ์คำว่าเพศลงไป แสดงว่าเราตั้งชื่อแล้วว่า เซลล์ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดตั้งแต่ K2 ถึง K16 เนี่ย เราขอตั้งชื่อมันว่าเพศ ดังนั้นเวลาเราบอก Excel ให้มาดำเนินการกับพื้นที่ในส่วนนี้ เราก็จะใช้คำว่าเพศในการอ้างอิงได้เลย เพราะฉะนั้นทำเหมือนเดิม เราจะนับว่ามีผู้ชายกี่คน ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ countif แล้วพิมพ์กดแท็บก็ได้หรือจะดับเบิลคลิกก็ได้ ถ้ากดแท็บปุ๊บ มันก็จะถามถึงพื้นที่ใช่ป่ะ เมื่อกี้เราตั้งชื่อไปแล้ว ดังนั้นเราสามารถพิมพ์คำว่าเพศได้เลย เมื่อพิมพ์คำว่าเพศแล้วปุ๊บ สิ่งที่ต้องทำอะไรต่อ ก็คือหาในพื้นที่ตรงนี้หาอะไร หาหมายเลข1เนี่ยว่ามีหมายเลข1ทั้งหมดกี่ตัว แต่อย่าลืมเราต้องใส่คอมมาด้วย เห็นว่าหลัง range มีตัวคอมมาอยู่แล้วต้องใส่คอมมาก่อน แล้วคอมมาปุ๊บ ค่อยกด criteria หรือว่าสิ่งที่ต้องการให้ Excel เนี่ยค้นหาก็คือค้นหาหมายเลข1นั่นเอง แล้วก็มากดตรงนี้เรากด enter มันก็จะนับให้ว่ามีหมายเลข1ทั้งหมดกี่ตัว พบว่ามีทั้งหมด 8 คน แปลว่าผู้ตอบแบบสอบถามเป็นผู้ชาย มีทั้งสิ้น 8 คน หาผู้หญิงเราทำยังไง เอาเมาส์มา over ที่มุมขวาล่างตรงนี้ ลากลงมา จนถึงช่องข้างล่าง เครื่องก็จะนับให้ทันทีว่ามีทั้งหมด 7 คน ทำไมเราไม่ต้องกด F4 เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อ้างอิงพื้นที่เป็นชื่อเซลล์แล้ว แต่เราอ้างอิงพื้นที่เป็นชื่อที่เราตั้งให้กับพื้นที่นั้นๆเลย แปลว่ามัน fix อยู่แล้วว่าพื้นที่นั้นคือพื้นที่อะไร โอเค หลังจากได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสร้างกราฟกัน วิธีการสร้างกราฟก็คือ drag mouse หรือว่าลากให้ครอบคลุมข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการสร้าง เอาหัวตารางมาด้วยก็ได้ แล้วมาที่ insert แล้วมาเลือกกราฟที่เราต้องการ อาจจะเป็น bar graph ก็ได้แบบนี้ หรือมีมากมายหลากหลายให้เลือกเลยกราฟมีหลายแบบ หรืออาจจะเป็นแนวนอนก็ได้แบบนี้ โอเค ซึ่งกราฟก็จะแสดงจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามแยกตามสถานภาพ ยกตัวอย่างเช่น มีผู้ตอบแบบสอบถามที่เป็นประชาชนกี่คน ในกราฟก็จะแสดงว่าประชาชนมีทั้งหมด 3 คน อันนี้ก็จะเป็นความหมายของกราฟ เราสามารถเปลี่ยนชื่อกราฟก็ได้ ดับเบิลคลิกไป ก็เป็นจำนวนผู้ตอบแบบสอบถาม แยกตามสถานภาพ ก็ตั้งชื่อให้กับกราฟเราไป ยังมีลูกเล่นอีกหลากหลายเลยในกราฟ ถ้าเกิดว่าสนใจก็อาจจะเอาไว้เดี๋ยวบอกในวิดีโอหน้าละกันเนาะ โอเค ได้กราฟแล้วที่เป็นบาร์กราฟ ลองมาดูกราฟสำหรับเพศกันบ้างดีกว่า เหมือนเดิม ลากเมาส์ให้ครอบคลุมข้อมูลที่เราต้องการจะสร้างกราฟ แล้วมาที่ insert แล้วมาเลือกกราฟที่เราต้องการ อันนี้อาจจะลองเลือกเป็น pie chart ดู ก็จะได้ โอเค การสรุปผล จากแบบสอบถามที่เป็น pie chart แสดงจำนวนสัดส่วนของผู้ชายต่อผู้หญิง ดังนั้นในการวิเคราะห์แบบสอบถามแล้วก็การสร้างกราฟเนี่ยไม่ได้ยากเลย ฟังก์ชันที่เราใช้คือฟังก์ชัน countif อย่าลืมทุกครั้งที่จะใส่ฟังก์ชันต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับลงในเซลล์ก่อนเสมอ วิธีการสร้างกราฟก็คือให้ลาก ให้ครอบคลุมพื้นที่ของข้อมูลก่อน หลังจากนั้นมาที่ insert แล้วก็มาเลือกกราฟที่ต้องการ เครื่องก็จะสร้างกราฟให้อัตโนมัติ เราสามารถเปลี่ยนหัวข้อได้โดยดับเบิลคลิกไป แล้วก็พิมพ์ชื่อกราฟลงไป โอเค ก็ขอจบวิดีโอเพียงแต่เท่านี้ค่ะ